ที่เราเรียกกันนะครับว่าโฉมกระจังหน้านอนนะครับเขาจะมีตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม สิบสี่ สิบห้า หรืออ่าสิบหก ต้นปีนะครับจะเป็นโฉมนี้นะครับจะได้กระจังหน้านอนๆแบบนี้เลยนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ เอ สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า เครื่องตัวนี้นะครับอึดถึกทนมากๆนะครับและที่สำคัญไม่จุกจิกดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะครับไฟหน้านะครับโคมไฟหน้านี่ใสๆแบบนี้เลยนะครับรู้เลยนะครับว่าคันนี้นะครับใช้น้อยมากจริงๆนะครับไฟหน้าไม่มีเหลืองนะครับไม่มีขุ่นเลยนะครับนี่และเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับมาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับและอย่างที่บอกครับคันนี้นะครับสีเรียบร้อยมากๆเลยนะครับเสมอกันนะครับสวยงามมากๆนะครับฉ่ำเงามากๆเลยนะครับและล้อแม็กนะครับจะได้ล้อแม็กขอบ สิบหก ตรงรุ่นมาจากศูนย์เลยนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะครับคันนี้ได้รถสวยสภาพนางฟ้านะครับไปใช้งานจริงๆเลยนะครับกระจกมองข้างสีเดียวตัวรถมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างแบบนี้และคันนี้นะครับที่พิเศษเลยนะครับนี่เลยนะครับคันนี้ติดตั้งในส่วนของประตูไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับหนึ่งข้างนั่นเองนะครับข้างซ้ายนั่นเองนะครับนี่เปิดง่ายแบบนี้เลยนะครับเราสามารถสั่งการจากด้านในนะครับหรือจากรีโมทหรือจากตรงนี้ก็ได้นั่นเองนะครับภายในเป็นเบาะหนังนะครับสิบเอ็ดที่นั่งนะครับเบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลยนะครับและยังมีในส่วนของพรมเข้ารูป ห้า ดี ใส่ให้รอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่และยังได้ดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อแล้วนั่นเองนะครับไฟท้ายนะครับดีไซน์สวยๆแบบนี้นะครับยาวๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับและยังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเป็นรุ่นท็อปสุดตัว H วัน ตัว Deluxe นั่นเองนะครับภายในเป็นเบาะหนังแล้วนั่นเองนะครับสิบเอ็ดที่นั่งเลยนะครับเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนเลยนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถดูรีวิวของเราตรงนี้นะครับตัดสินใจได้เลยนะครับว่าได้รถสวยนะครับสภาพดีแน่นอนนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับภายในนะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับสีเบจนะครับหรือสีครีมทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งเลยนะครับและใส่พรมเข้ารูป ห้า ดี นะครับให้รอบคันสวยๆแบบนี้นะครับโหพร้อมใช้งานจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับและเดี๋ยวผมนะครับจะพาไปชมนะครับในส่วนของออปชันด้านในตัวรถคันนี้กันครับ และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับคันนี้ภายในใหม่มากนะครับมาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับมีด้วยกันสองชุดมีให้ครบเลยนะครับสามารถเสียบบิดสตาร์ทได้เลยเสียงเครื่องคือนุ่มมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับรถใช้น้อยจริงๆนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นนะครับให้ดูจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะครับเป็นเบาะหนังสีครีมหรือสีเบจนะครับเบาะไม่มีช้ำไม่มีขาดเลยนะครับเป็นหนังแท้จากโรงงานเลยนะครับแผงประตูนะครับก็จะเป็นโทนสีเบจแบบนี้นะครับตัดด้วยหนังจีบนะครับจับจีบสวยๆนะครับด้านข้างแผงประตูแบบนี้เลยนะครับช่องแอร์ต่างๆนะครับตกแต่งมาด้วยลายไม้นะครับสวยๆแบบนี้คอนโซลด้านหน้านะครับเป็น soft touch นิ่มๆนะครับแบบนี้นะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับอันนี้เป็นจอเดิมจากศูนย์นะครับจากโรงงานมาเลยนะครับออปชั่นมีเดียพื้นฐาน ถือว่าให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่แผ่น ซี ดี เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะครับ และยังมีกล้องมองหลังนะครับ เวลาเราใส่เกียร์ อาร์ หรือเกียร์ถอยนะครับ เขาจะมีนะครับภาพที่กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ระยะมาให้ครบแล้วนั่นเองนะครับ ระบบแอร์นะครับ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นแอร์อนาล็อกแบบนี้เลยนะครับด้านหน้าเปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแอร์ด้านหลังนั่นเองนะครับ ถ้าไม่มีคนนั่งนะครับ เราจะบิดมาที่เลขศูนย์นะครับ ที่แถบสีแดงตรงนี้นะครับ หรือถ้าผู้โดยสารด้านหลังจะปรับเองนะครับ เราบิดมาที่นะครับตัว อาร์ ตรงนี้นะครับ แถบสีแดงตรงนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะสามารถปรับแอร์นะครับ จากด้านหลังได้นั่นเองนะครับ เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับโหคอนโซลตรงนี้นะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับสำหรับคันนี้ และสำหรับนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับใช้น้อยมากๆเลยนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction มาพร้อมด้วยโลโก้ Hyundai และ Airbag นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ได้นะครับ ด้านข้างแผงประตูนะครับ จะมีปุ่มนะครับควบคุมนะครับประตูไฟฟ้านะครับ สามารถสั่งการนะครับ กดจากปุ่มนี้นะครับ เปิดหรือปิดจากตรงนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับคู่มือการใช้งานนะครับ ต่างๆของตัวรถนะครับ คันนี้มีให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของอ่าคู่มือรถนะครับ หรือสิ่งที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับรถเลขไมล์น้อยๆ แบบนี้ นั่นก็คืออ่าสมุดรับประกันนะครับ หรือ warranty นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับ มีประวัติดูแลนะครับ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับนี่ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่หน้าเดียวนะครับ นี่เขาดูแลนะครับ เช็คระยะทุก หมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับ และระยะล่าสุดนะครับ นี่ลูกค้าเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ นี่ลูกค้าสามารถนะครับเช็คระยะที่รอบถัดไปหรือนะครับทุก หมื่น กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ป้ายแขวนคอที่พวงมาลัยก็มีนะครับ อันนี้จะเป็นของศูนย์ฮุนไดนั่นเองนะครับ นี่และยังไม่พอเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมนะครับโหแสดงว่าเป็นคนที่รักษารถดีมากๆเลยนะครับ เก็บใบเสร็จนะครับ จากศูนย์ฮุนไดนะครับ อันนี้นะครับ เก็บไว้โหเกือบทุกรอบเลยนะครับ เป็นหนาๆปึกๆแบบนี้เลยนะครับ นี่โหลูกค้านะครับท่านถัดไปนะครับ สามารถดูรีวิวตรงนี้นะครับ ตัดสินใจได้เลยนะครับ คันนี้ได้รถสวยจริงๆนะครับ ได้รถสภาพดีจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และนะครับคันนี้นะครับเขายังมีนะครับในส่วนของอาประกันนะครับ น่าจะเป็นประเภทสองนะครับ ถึงเดือนธันวานั่นเองนะครับ ปลายปีเลยนะครับ นี่นะครับลูกค้านะครับสามารถใช้ต่อได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับ แต่สำหรับลูกค้าที่ซื้อจากไฟแนนซ์นั่นเองนะครับ เป็นเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าต้องทำประกันใหม่นะครับ ทุกกรณีอยู่แล้วนั่นเองนะครับ และเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะครับนี่หรูหรานะครับ ได้ประตูไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เบาะก็ยังใหม่มากๆนะครับ ไม่มีช้ำไม่มีขาดเลยนะครับ ให้ดูเลยนะครับ ทุกแถว ใหม่เหมือนกันหมดเลยนะครับ ภายในกลิ่นใหม่มากๆสำหรับคันนี้ฝ้าเพดานนะครับ สะอาดมากๆนะครับ ไม่มีขุยนะครับ ไม่มีนะครับรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เบาะก็ใหม่นะครับนี่ยังแน่นยังตึงมากๆเลยนะครับ และสำหรับ Hyundai เอส วัน นะครับ เบาะแถวด้านหลัง สอง ตัวตรงนี้นะครับ เขาสามารถหมุนนะครับได้นะครับ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาหรือหมุนตรงข้ามกันได้เลยนะครับ วิธีการหมุนนะครับ เราพับเบาะตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วยกขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดันสลักด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่หมุนนะครับ นี่ได้แบบนี้เลยนะครับ ได้ สอง ตัวเลยนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นั่นเองนะครับ และเขาสามารถเดินหน้าถอยหลังนะครับ เป็นอิสระได้เลยนะครับ ตามรางเลื่อนนั่นเองนะครับ มีจอทีวีเพดานมาให้เรียบร้อยนะครับ แอร์ด้านหลังนะครับ สามารถปรับนะครับจากตรงนี้นะครับนี่ปรับอุณหภูมิจากตรงนี้นะครับ มีโหมดเข้าหน้าเข้าเท้าจากตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับ และเดี๋ยวผมนะครับจะพาไปชมในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับ ภายในเครื่องยนต์นะครับ โปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับ และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถนะครับ แก้มสองฝั่งซ้ายขวานะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ไม่มีขันไม่มีถอดไม่มีขยับเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับแผ่นกันความร้อนนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลยนะครับ ตัวรถนะครับจะได้เป็นปี สองพันสิบสี่ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ราคาวันนี้ไม่ถึง เจ็ดแสน แล้วนะครับ ได้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดห้า ลิตร หรือ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าแล้วนั่นเองนะครับ เบ้าโช้คสองฝั่งซ้ายขวา เม็ดสปอต เม็ดอาร์คนะครับ สติกเกอร์นะครับ แผ่นเพจ แผ่นมอกอยู่ครบทุกจุดนะครับ คันนี้นะครับ ได้ไปนะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่หาอยู่นะครับ หา Hyundai เอส วัน นะครับ ราคาไม่ข้าม เจ็ดแสน วันนี้เราจัดมาให้แล้วนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่พลาดคันก่อนนะครับ วันนี้นะครับเราจัดหารถสวยสภาพนางฟ้ามาให้แล้วนั่นเองนะครับ กับ Hyundai เอส วัน นะครับ สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์แท้เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ วันนี้ราคาสุดว้าวจริงๆนะครับ เหลือเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดก็ไม่บวกแวต ของแถมก็จัดเต็ม ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ นานสูงสุดถึง หก ปีหรือ เจ็ดสิบสอง งวดนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษก็ถูกนะครับ ของแถมก็จัดเต็มนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน น้ำมันเต็มถัง กล้องบันทึกหน้ารถ หนึ่ง เครื่อง มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ทั่วประเทศแถมฟรีให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ภาษีพรบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนั่นเองนะครับ และยังไม่พอเท่านั้น เรายังมีบริการหลังการขาย รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าได้รถสวยสภาพนางฟ้านะครับ ได้ประตูไฟฟ้า ออปชั่นจัดเต็มภายในนะครับ ใหม่มากๆนะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ และสำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาเรามีไฟแนนซ์บริการ วิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารกับลูกค้าถึงที่บ้านหรือที่ทำงานเลย ผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วไม่สะดวกมารับรถ เรามีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นเคยนะครับ และนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเข้ามาชม ที่หน้าร้านนะครับ เพียงแค่ search ใน Google Map นะครับ ไลออนคาร์ รถมือสองเป็นภาษาไทย เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทอง นนทบุรีนะครับ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อย อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตไม่ไกล เปิดทุกวันทำการนะครับ เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเสาร์อาทิตย์ก็เปิดวันหยุดก็เปิดนะครับ เข้ามาเลือกชมรถสวยกันได้ทุกวันเลยนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็มีรถตู้พรีเมียมนะครับให้เลือกนะครับ มากมายนะครับ หลายรุ่นหลายราคาเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และนะครับก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับ เราก็จะทำการล้างขัดเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าจะได้ไปนะครับ ได้รถสวยสภาพพร้อมใช้งานกันแน่นอนนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ง่ายมากๆนะครับ สามารถติดต่อหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok เว็บไซต์ ไลอ้อน คาร์ ไทยแลนด์ ของเรานะครับ หรือจะโทรเข้ามาอยากจะปรึกษาเคสนะครับ สอบถามค่างวดนะครับ สอบถามเรื่องเอกสารการจัดไฟแนนซ์นะครับ หรือจากวิดีโอคอลนะครับ ดูรถจริงนะครับ ที่หน้าร้านก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะรถของที่ร้านเราทุกคันนะครับ จอดอยู่ที่เต็นท์จอดอยู่ที่ร้านนี้นะครับ ไม่มีไปจอดที่อื่นแน่นอนนะครับ และนะครับวันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการติดตามของเรานะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมมารีวิวนะครับคันไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ